สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาใช้โปรแกรม Construct 2 นะครับ มาใช้งานหรือว่าใช้ประโยชน์จาก List Box นะครับ ซึ่งเป็น Object หนึ่งใน Construct 2 ซึ่งลักษณะการทำงานของ List Box นั้นนะครับ ก็จะมีข้อความหรือว่า item ให้เราเลือกนะครับ เมื่อเราเลือกตัวไหนแล้วนะครับ ก็จะให้ปรากฏรายละเอียดหรือว่ารูปภาพเกี่ยวกับข้อความนั้นๆขึ้นมานะครับ มีวิธีการประยุกต์ใช้งานอย่างไรนะครับ เรามาลุยกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะมาสร้าง item แล้วก็สร้างคำศัพท์ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการเปิด Notepad ขึ้นมา จากนั้นก็จะพิมพ์นะครับปีกกาเปิดขึ้นมานะครับ เพื่อจะเก็บข้อมูลในรูปแบบของ JSON นะครับ จากนั้นก็เป็น double quote นะครับ พิมพ์คำว่า C2 นะครับ Dictionary แล้วก็ double quote นะครับ จากนั้นก็เป็นเครื่องหมายโคลอนนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า true แล้วก็คอมมานะครับ จากนั้นก็ double quote ขึ้นมาอีก พิมพ์คำว่า data แล้วก็ double quote โคลอนนะครับ ตามด้วยปีกกาเปิดนะครับ จากนั้นเราก็ enter ลงมา ทีนี้การเก็บข้อมูลลงไปใน Dictionary ประกอบด้วย key และ value นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พิมพ์ double quote ขึ้นมาสำหรับเก็บ key แล้วก็โคลอนนะครับ แล้วก็ double quote อีกสำหรับเก็บค่าหรือว่า value พอเก็บค่า 1 ค่าแล้วพอจะไปค่าที่ 2 เราก็คอมมานะครับ พิมพ์คอมมาแบบนี้คั่นแล้วก็ enter ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วเราก็นะครับ copy เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับสมมติว่าเราจะมีคำศัพท์แบบนี้นะครับ พอคำศัพท์คำสุดท้ายเราก็ไม่ต้องใช้คอมมาคั่น แล้วก็ปิดด้วยปีกาแบบนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับ อย่าง key นี้นะครับ เราบอกว่าเราจะให้เป็น item ที่จะค้นหานะครับคำว่า ant นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า ant ลงไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นความหมายของ ant หรือว่ารายละเอียดก็คืออะไรนะครับ เราก็จะใส่รายละเอียดลงไปนะครับ ในส่วนของช่องนี้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับรายละเอียดหรือว่าความหมายอธิบายยาวๆไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่นี้ลงไปนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อประกอบการอธิบายในคลิปนี้นะครับ ผมได้เตรียมนะครับงานลักษณะนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือนะครับก็จะก๊อปวางเลยนะครับเป็นการอธิบายเรื่องฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมี RAM ROM CPU Hard Disk Mainboard นะครับ ก็จะนะครับเอาตัวนี้มาเลยนะครับCtrl C จากนั้นก็ Ctrl V ลงไปแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้ววิธีการเซฟงานทำอย่างไรนะครับ ก็มาที่เมนูไฟล์ เลือก Save As นะครับ จากนั้นเราจะต้องพิมพ์นามสกุลนะครับของไฟล์เป็น .json นะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อไฟล์ว่า hardware นะครับ hardware แล้วก็พิมพ์ .json นะครับ .json แบบนี้เลย encoding ก็เป็น UTF-8 นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม save ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรานะครับสร้างคำศัพท์ขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปนะครับ ทำงานกันใน Construct 2 นะครับ เราก็เปิด Construct 2 ขึ้นมานะครับ ไปที่ไฟล์ New นะครับ สร้างงานขึ้นมาใหม่ เลือก New Empty Project นะครับ กด Open ขึ้นมา จากนั้นนะครับก็จะกำหนด Windows Size นะครับ เท่ากับ Layout Size แล้วก็ปรับขนาดนะครับ ทีนี้ก็จะทำการสร้าง background ขึ้นมาโดยการคลิกเมาส์ขวา Insert New Object นะครับ แล้วก็จะไปเลือก Sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า BG กดปุ่ม Insert แล้วก็ไปนำภาพนะครับ ในที่นี้ได้เตรียมภาพฉากหลังไว้แล้วนะครับสำหรับยกตัวอย่าง หรือว่าทำอธิบายในคลิปนี้นะครับ เป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับ ทีนี้เมื่อเรานะครับได้ฉากหลังแล้วนะครับ เราจะใช้อะไรบ้างนะครับเราก็จะใช้ list นะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิกขวา insert new object แล้วก็มาในส่วนของ form control นะครับ แล้วเราก็เลือก list ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม insert นะครับ คลิกลงไป จากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะปรับนะครับ ความกว้างความสูงตามที่เราต้องการได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ item ตรงนี้นะครับ มองมาด้านซ้ายมือเราจะเห็นว่าจะมีคำว่า item 1 item 2 item 3นะครับ ซึ่งแต่ละ item นั้นจะคั่นด้วย semicolon นะครับ item ตรงนี้แหละนะครับ ก็คือเราจะต้องนำนะครับ ค่านะครับ ที่เราจะต้องการให้เป็น list นะครับ เอามาใส่นะครับในที่นี้ผมมีอยู่5คำศัพท์นะครับ เพราะฉะนั้นอันแรกของผมก็คือ RAM นะครับ ผมก็จะ copy คำว่า RAM มาใส่นะครับ Ctrl C นะครับ หรือเราจะพิมพ์ลงไปตรงๆก็ได้นะครับ Ctrl V นะครับ RAM อันที่ 2 ของผมนะครับที่เตรียมไว้ นะครับคั่นด้วย semicolon อันที่ 2 ของผมก็คือ ROM นะครับ item ที่ 3 จะลบออกนะครับ ก็จะพิมพ์คำว่า CPU นะครับ เสร็จแล้วก็คั่นด้วย semicolon คำที่ 4 ของผมก็คือ hard disk นะครับ hard disk นะครับ แล้วก็คั่นด้วย semicolon และ list อันสุดท้าย item ตัวสุดท้ายก็คือ mainboard นะครับ ก็จะพิมพ์คำว่า mainboard เมื่อเราทำ list เสร็จนะครับ เราจะมาลองรันทดสอบ list ของเราดูก่อนนะครับ ก็จะขึ้นนะครับ item RAM ROM CPU Hard Disk Mainboard แบบนี้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมานะครับกำหนดนะครับให้มีภาพประกอบนะครับ แล้วก็เราจะดึงคำศัพท์เป็นไฟล์เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไฟล์เข้ามาก่อนนะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็บอกว่า import file จากนั้นนะครับเราก็ไปเลือกไฟล์ที่ชื่อว่า hardware.json คือไฟล์นี้นะครับ ก็กด open เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของภาพแล้วก็คลิกขวาขึ้นมา insert new object นะครับ จากนั้นก็มาเลือกเป็น sprite นะครับ ตั้งชื่อว่า pic กันแล้วกันนะครับ แล้วก็กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไป จากนั้นนะครับเราก็จะนำภาพเข้ามา ซึ่งมีทั้งหมดเท่ากับคำศัพท์ก็คือมีทั้งหมด 5 ภาพนะครับ ผมก็จะนำเข้าตรงนี้นะครับ คลิกขวา import frame from file นะครับ แล้วก็ไปนำภาพที่1ถึง5นะครับเข้ามา จากนั้นก็จะลบ0ออกนะครับ กด delete ทิ้งไป แล้วก็ speed ตรงนี้ให้เป็น0นะครับ แล้วก็ปิดลงไปนะครับ เราก็นำภาพมาไว้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนตรงนี้เราจะให้เป็นความหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้าง text ขึ้นมานะครับ คลิกขวานะครับ insert new object เนื่องจากว่า text ของเรานะมีข้อความเยอะนะครับ ก็จะ ใช้ text box ตรงนี้เป็นตัวแสดงนะครับแล้วก็กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไป จากนั้นเราก็ขยายช่องนะครับ คำศัพท์ของเราอาจจะมีเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของ text box ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมาปรับค่าตรงนี้ได้นะครับ เช่น ชนิด type ตรงนี้เราก็บอกว่าให้เป็น text area นะครับ ให้เป็นพื้นที่ของ text แล้วก็นะครับให้พิมพ์ข้อความลงไปได้ไหม เราก็บอกว่านะครับ enable ตรงนี้ก็บอกว่าให้เป็น no นะครับ ไม่สามารถพิมพ์ข้อความได้ให้แสดงข้อความอย่างเดียว อย่างนี้ก็พอนะครับ เมื่อเรานะครับเตรียม Object แล้วนะครับ เราจะใช้ Object อะไรอีกนะครับ เราจะใช้ Ajax ในการนำข้อมูลเข้ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คลิกขวา Insert New Object นะครับ ไปล่างสุดเลย เราก็ไปนำ Ajax เข้ามานะครับ คลิกขวา Insert New Object นะครับ เราจะใช้เมาส์ในการคลิกนะครับ เราก็นำเมาส์เข้ามา เมื่อนะครับ ทำเสร็จแล้วเราจะเก็บคำศัพท์นะครับ เวลาโหลดคำศัพท์ตรงนี้เอาเก็บไว้ใน Dictionary ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเพิ่ม Dictionary เข้ามาด้วย Insert New Object นะครับ แล้วเราก็เลือก Dictionary นะครับ กด Insert โอเคนะครับ ครบแล้วนะครับ ก็จะมี Dictionary มี List Mouse นะครับ แล้วก็ Ajax นะครับที่จำเป็น จากนั้นเราก็จะไปเขียนคำสั่งกันนะครับ มาที่ Event Sheet นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาที่ Add Event ขึ้นมา ไปที่ System นะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ On Start of Layout นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ Add Action ขึ้นมา เราจะไปกำหนดนะครับ ข้อความหรือว่าความหมายคำแปลใน Text Box นี้ให้มีขนาดใหญ่นะครับ เราก็ไปที่ Text Box นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Set CSS Style นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนจากคำว่า color นะครับ เป็นคำว่า font ขีด size นะครับ แล้วก็ value นะครับ เราก็ลบ red ออกนะครับ ใส่ตัวเลขลงไป 22 พิกเซล ให้พิมพ์ตัวย่อว่า px นะครับ ไม่มีวรรคนะครับ พิมพ์ติดต่อกันแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Done นะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อให้ text box แสดงตัวหนังสือขนาดใหญ่แล้วนะครับ เราก็จะให้ Ajax นะครับทำการโหลดไฟล์ตัวนี้เข้ามานะครับ ไปที่ add action ไปที่ Ajax นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วเลือกไปที่ request project file นะครับ ดับเบิลคลิก project file ขึ้นมา จากนั้นให้ไปเลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้ไปเลือกชื่อไฟล์ของเราก็คือ hardware.json นั่นเองนะครับ ส่วนแท็กตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใส่แล้วก็พิมพ์ลงไป อย่างเช่น ตั้งชื่อว่า load อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วคลิกที่ปุ่ม Done นะครับ เมื่อ Ajax นะครับทำการโหลดแล้วนะครับ เราก็มาที่ add event ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Ajax อีกครั้งหนึ่งดับเบิลคลิกขึ้นมา on complete นะครับ เมื่อ Ajax โหลดเรียบร้อยนะครับ แท็กอะไรก็คือแท็ก load ที่เราตั้งชื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วคลิกที่ปุ่ม done จากนั้นนะครับเราก็จะเอาข้อมูลไปเก็บไว้ใน Dictionary นะครับ เราก็ add action นะครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิก Dictionary ขึ้นมา แล้วก็ไปที่คำว่า JSON load ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิก load ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลบ double quote ทิ้งนะครับ พิมพ์คำว่า Ajax นะครับ พิมพ์ตัว A ขึ้นมาก็จะเห็น Ajax ดับเบิลคลิกที่ Ajax พิมพ์ dot ลงไปนะครับ แล้วก็เลือก last data นะครับ ดับเบิลคลิกที่ last data done นะครับ ตอนนี้ข้อมูลถูกเข้าไปเก็บไว้ใน Dictionary เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อมีการคลิกเลือกนะครับ List นะครับ เราก็มาที่ add event เลยนะครับ ไปที่นะครับ List นะครับ ดับเบิลคลิกที่ List ขึ้นมา แล้วก็เลือก on click นะครับ ดับเบิลคลิกที่ on click จากนั้นคลิกเมาส์ขวานะครับ ที่หน้าลูกศรของ list นี้นะครับ แล้วก็ add ไปที่ sub event นะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบเงื่อนไขย่อยกันก่อนนะครับ คลิกขึ้นมา จากนั้นไปที่ Dictionary นะครับ ดับเบิลคลิก Dictionary ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ for each key นะครับ เราจะให้ตรวจสอบค่าในแต่ละคีย์นะครับ ว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ จากนั้นคลิกเมาส์ขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าลูกศรโค้งๆตรงนี้นะครับของ Dictionary แล้วก็ add ครับ เลือกเป็น add another condition นะครับ เลือกเงื่อนไขที่ 2 นะครับ จากนั้นไปที่ System ครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก compare two value นะครับ เป็นการเปรียบเทียบตัวแปร 2 ค่านะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา first value นะครับ อันแรกให้เราลบศูนย์ออก จากนั้นพิมพ์คำว่า list ลงไปนะครับ พิมพ์ตัว L ตัว I ขึ้นมาแล้วก็จะเห็น list นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกที่ list แล้วพิมพ์ dot ลงไปนะครับ เป็น list dot select text เพราะฉะนั้นเราพิมพ์ตัว S ตัว E ขึ้นมา เราจะเห็นคำว่า select นะครับ จากนั้นให้ไปเลือกเป็น select text นะครับ ไปเช็คดูว่าถ้า list select text นะครับ ก็คือ list ที่เราเลือกนั้น equal to มันมีค่าเท่ากับหรือว่าตรงกันกับอะไรนะครับศูนย์ตัวนี้ก็ลบออกนะครับ เราก็พิมพ์ dictionary นะครับ ค่าที่อยู่ใน dictionary นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา dot current key นะครับก็คือ key มันตรงกันหรือเปล่ากับ list ที่เราพิมพ์ลงไปนี้นะครับ current key done ถ้า 2 อย่างมันตรงกันนะครับ เราก็ add action เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ไปที่ text box ของเรานะครับ เราจะให้โชว์ความหมายออกมานะครับ text box แล้วก็ไปที่คำว่า set text นะครับ ดับเบิลคลิก set text ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลบ double quote ออก ข้อความตรงนี้เอามาจากไหนนะครับ เอามาจาก dictionary นะครับ พิมพ์ตัว D ลงไป แล้วก็ดับเบิลคลิก dictionary พิมพ์ dot ลงไป แล้วก็ไปเลือก current value นะครับ ก็คือค่าปัจจุบันของมันนั่นเองนะครับ คลิกที่ปุ่ม done เมื่อได้ค่ามาแล้วนะครับ เมื่อได้ข้อความมาแล้ว ทีนี้เราจะให้แสดงภาพให้มันตรงกันกับข้อความด้วยนะครับ เราก็ add action นะครับ ไปที่ pic นะดับเบิลคลิก pic นะครับ การให้แสดงภาพแต่ละเฟรมเราเรียกว่า set frame นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดับเบิลคลิกที่ set frame นะครับ จากนั้นลบศูนย์ออกนะครับ ให้เลือกเป็น list นะครับ พิมพ์ตัว L ตัว I ลงไปนะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกที่ list ขึ้นมา แล้วพิมพ์ dot ลงไปนะครับ พิมพ์คำว่า select นะครับ select อะไรนะครับ select index นะครับ เราจะไปเลือก index ของมันนะครับ เพราะว่า index ของ list นั้น list item แรกนั้น index จะเป็น0นะครับ ซึ่งตรงกันกับนะครับภาพของเรา เฟรมแรกก็จะเป็นเฟรม0นะครับ ถ้า list 2นะครับ list ที่ 2 มันก็จะเป็น index 1 ภาพของเราเฟรมที่ 2 ก็จะเป็นเฟรม 1 นั่นเองนะครับ มันก็จะตรงกัน done เรียบร้อยครับ เราจะทำคำศัพท์กี่คำนะครับ ความหมายกี่ความหมาย ภาพกี่ภาพ เราก็จะใช้โค้ดคำสั่งแค่ 4 คำสั่งนี้แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คตรวจสอบกันดูว่าที่เราทำมาทั้งหมดนั้นทำงานหรือเปล่านะครับเราก็กลับมาที่ Layout แล้วก็ Run Layout ทดสอบดูครับ อันดับแรกนะครับเป็น RAM นะครับ ถ้าเราคลิกลงไปที่ RAM นะครับ มันก็จะดึงนะครับภาพ RAM แล้วก็คำอธิบายของ RAM มาปรากฏอยู่ใน Text Box ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราคลิกแล้วเลือก ROM นะครับเลือก ROM มั่งนะครับ ก็จะปรากฏภาพของ ROM ขึ้นมา พร้อมกับคำอธิบายว่า ROM คืออะไรนะครับ จากนั้นเปลี่ยนเป็น CPU นะครับ ก็จะเป็นดึงนะครับภาพของ CPU และความหมายขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ Hard Disk นะครับ ก็จะเป็นการโชว์ภาพ Hard Disk นะครับความหมายนะครับ และอันสุดท้ายก็คือ Mainboard นะครับ ก็จะโชว์ภาพ Mainboard แล้วก็ความหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำ List กี่อันก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ นี่คือหลักการหรือวิธีการประยุกต์ใช้งานนะครับ List ในโปรแกรม Construct 2 นั่นเองนะครับ ไปทดลองทำกันดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ